ครับแล้วก็พอมาจะเข้ามหาวิทยาลัย ก็คือด้วยความที่พี่นักกีฬานี่คือต้องมีโควต้าไหมหรือว่าพี่สอบเอ็นปกติอะ
โควต้าครับ
โควต้า
พอดีปีนั้นทางมสวเนี่ย รับนักรักบี้ของพปรเนี่ย ยกทีม
อืม
เข้าโรงเข้ามหาลัยเลย ทั้งทีม
อืมเพราะเราเป็นนักกีฬาโดดเด่นอยู่แล้ว
อ่าใช่พอดีว่าได้โควต้าที่เราชนะเลิศประเทศไทย เลยได้เข้ายกทีมไป
จากความเป็นเด็กก็เรียกว่าเด็กอยู่รอบนอกกรุงเทพ
ฮะ
นี่ก็ได้เข้ากรุงเทพ
เข้ากรุงเทพแล้วเข้ากรุงเทพอย่างเป็นทางการ
ครับผมแต่ว่าก็ยัง ยังเป็นยังเล่นรักบี้เป็นทีมชาติแล้วเลยใช่ไหมครับหรือว่า
คือตอนนั้นเนี่ยมาเล่นรักบี้ที่มหาลัยเนี่ยปีแรก ก็เป็นตัวมหาลัยนะครับไปแข่งกีฬามหาลัยที่เชียงใหม่ ครั้งที่สิบหกกีฬาครั้งที่สิบหกเนี่ย ก็ได้เหรียญทองกีฬามหาลัยกลับมานะครับ แล้วจุดเปลี่ยนอยู่นั่นแหละแล้วปีสองก็ยังเล่นกีฬารักบี้อยู่ แล้วก็พอตอนที่ตอนปิดเทอมปีสองเนี่ยก็ติดเยาวชนทีมชาตินะครับไปแข่งรักบี้ที่ไต้หวัน แข่งกีฬาแพนแปซิฟิกนะครับแล้วก็แขนหัก ก็เลยเลิกเลิกเล่นรักบี้ไปตอนช่วงนั้น ตอนขึ้นระหว่างปีสองขึ้นปีสามก็เลยเลิกเล่น
ด้วยความที่พอขึ้นปีหนึ่งแล้วหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยด้วยความที่อ่ะพี่เป็นคนหล่ออยู่แล้วแล้วก็โดดเด่นกีฬา สาวๆมาจีบเยอะไหมครับพอเราเริ่มเข้ามหาลัยเลย
อุ้ย อย่างที่บอก เราอยู่เรียนชายล้วนมาตลอดนะ
ครับ
พออยู่มหาวิทยาลัยเนี่ย โอ้เจอเจอทั้งผู้หญิงและผู้ชายตอนแรกก็ปรับตัวปรับตัวแยกปรับตัวปรับตัวสมควรเลยนะครับแล้วก็ สาวๆมาจีบเยอะไหม เอาว่า อย่าเรียกว่ามาจีบเลยดีกว่าเรียกว่าก็ก็ทักทายปราศัยกันอะไรกันแล้วทีนี้ ช่วงนั้นเนี่ยคือ ของที่เราเข้ามาเนี่ยเรามีความมุ่งมั่นคือเรื่องของรักบี้ มีสองอย่างคือเรียนกับรักบี้ นะครับเป็นหลักไม่ค่อยไม่ค่อยได้ได้ได้ไปมุ่งเรื่องของการจีบสาวเท่าไหร่นักในช่วงแรกๆมาช่วงหลังแล้วค่อยมีความกล้าขึ้นมาค่อยไปเริ่มจีบผู้หญิงเริ่มอะไรอย่างนี้ค่อยมาทีหลัง
แล้วเรียกว่าคือ คือเป็นเด็กวัยรุ่นที่ ไม่มีแฟนเลยจนมหาลัยเลย
คือ
เพราะเรามุ่งมั่นเราไปเหมือนมีหน้าที่ตลอดนอกจากเรียนแล้ว
<coughs> ใช่ฮะ คือจริงๆมีแฟนคนแรกก็ตอนอยู่โรงเรียนพปรก็มีแฟนคนหนึ่งนะครับแล้วก็ พอมาอยู่ที่มสวเนี่ยก็ ก็มีแฟนอยู่ปีหนึ่งปีหนึ่งเทอมเทอมหลังก็มีแฟน
ทีนี้จุดเปลี่ยนและก้าวมาสู่วงการบันเทิง การเป็นนายแบบคือตอนปีหนึ่งหรือปีสอง
ปีหนึ่งนะฮะปีหนึ่ง
แล้วมันเกิด
ก็เกิดจากรักบี้นั่นแหละ
ครับผม
คือสมัยนั้นเนี่ยรักบี้เนี่ย <coughs> ตอนแข่งกีฬาอยู่นะครับแล้วก็ ช่องเจ็ดมักจะมาถ่าย
ครับ
กีฬารักบี้เนี่ยออกตอนข่าวช่วงกีฬา ตอนช่วงข่าวสองทุ่มนะครับ ก็จะถ่ายประจำเรากำลัง เลอะโคลนเลอะอะไรถ่ายเขากล้องช่องเจ็ดแผนแผนตามหลายครั้ง ก็มี การติดต่อมาจากโดมอน
ครับ
ว่าสนใจว่าอยากจะให้มาประกวด เป็นนายแบบโดมอน บอกจริงตอนนั้นไม่รู้จัก
ไม่ไม่ได้เคย
ไม่รู้จักเลยโดมอนคืออะไร
แฟชั่นอะไรไม่รู้เลย
แฟชั่นไม่รู้จักไม่เคยคิดวงการแฟชั่น ก็
ผู้ที่ติดต่อ
คุยกับเพื่อนในห้อง
ครับ
คุยกับเพื่อนในห้องว่า เนี่ยเขามาติดต่ออยากให้ประกวดนายแบบโดมอนแมน คิดว่าไงกัน เพื่อนเพื่อนในห้องบอกเอาสิอยากมีเพื่อนเป็นนายแบบ ไปเลยไปเลยก็เลยก็เลยโอเคตอบรับเข้าไป
แล้วแล้วเพื่อนที่เออผู้ที่มาติดต่อชื่อคนอะไรอะ
พี่ตู่ฮะ
ถูกเป็น
พี่ตู่โดมอน
อ๋อ
ถ้าคนยุคนั้นก็รู้จักพี่ตู่โดมอนก็เป็น เป็นเหมือนดีไซเนอร์ด้วย แล้วก็เป็นแบบว่าเป็น หนึ่งในผู้ที่เรียกว่าค่อนข้างจะ เรียกสมัยก็เลยขาใหญ่คนหนึ่งของโดมอนนะฮะ
คนในโดมอนเขามาติดต่อเราไปประกวดเอง
คนในโดมอนเองเลย เขาแบบเขาเป็นเหมือนเป็นแมวมองที่มาตามหาด้วยอะไรด้วย
เพราะว่าในที่ความที่บอกเออเผื่อผมเสียงผมนะบอกเด็กรุ่นหลังก็คือที่คนข้างในมาติดต่อเพราะว่าถ้าเกิดได้เป็นนายแบบ ติดตำแหน่งอย่างเงี้ยเขาก็ใช้งานต่อของโดมอนอยู่แล้ว
ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วความเป็นเด็กขี้อายอย่างเงี้ยแล้วจะไปถามคุณพ่อคุณแม่ว่าไง
ตอนแรกเลยเนี่ย เขาก็ตกใจ แต่เขาบอกว่าก็แล้วแต่เรา เพราะมันมันชีวิตเรานะเขาบอกแล้วแต่เราตัดสินใจเองว่าจะไปไม่ไป
อืม
แต่เขาก็เป็นห่วง เพราะว่า จริงๆเนี่ยพอตอนที่ไปแข่งกีฬาที่เชียงใหม่
ครับ
พอได้เหรียญทองเสร็จปั๊บเนี่ยก็กลับรถมหาลัย พอลงมหาลัยเสร็จปั๊บที่ประสานมิตรเนี่ยพอลงปั๊บ มีทีมมารอรับตัวชื่อพี่อู๊ด มารอรับตัวเนี่ย พาไปที่โคราชต่อเลย ไปอยู่ร้านแชมป์ร้านแชมป์ที่โคราชซึ่งเป็นร้านขายเสื้อผ้าบูติกสมัยก่อนนะครับที่ที่โคราชของพี่หน่อยกับพี่อิ๋วนะครับ เขาก็พาไปเก็บตัวเลย เก็บตัวพาไปหัดเดิน หัดโพสท่า เล่นเวทกินอาหารทุกอย่าง เพื่อหัดเพื่อหัดเข้าประกวด แล้วก็มาประกวดเลยวันที่ แปด พฤศจิกายน สองห้าสามหนึ่ง
คือไม่กี่วันเนี่ยทุกอย่างเกิดขึ้นไม่กี่วัน
ประมาณ สิบ วัน
คนคนน้อยอยู่ดี
นะ สิบ วันทุกอย่างต้องหัดภายใน สิบ วัน แล้วก็ โหโดมอนสมัยก่อนประกวดที่โรงแรมดุสิตนาลัยนะ เอ้ย ห้องนภาลัยดุสิตธานีอ่า
ธานีครับ กลางเมืองเลยแล้ว
แล้วก็ถ่ายทอดสดช่องเจ็ดด้วย
ย้อนนิดนึง เราเป็นเด็กขี้อายเป็นหนุ่มแบบนักกีฬา
อืม
แต่แล้วแล้วพี่แบบ คือทำไมถึงพี่แบบนอกจากเพื่อนยุหรือที่บ้านอนุญาตแล้ว นึกไงถึงแบบว่าโอเคหรือเป็นเพราะว่าอยากลองอะไรใหม่ๆไหม
ก็ ก็ไหนๆก็แล้วไหนๆก็ไหนๆก็ลองดูซิเป็นยังไง
ครับ
ก็เลยเอาลองดู
ครับซึ่ง
ก็เลยไปประกวด
ซึ่งเสื้อผ้าเขาเตรียมให้หมดเลย
ทุกอย่างเต็มหมดเลย ไปแต่ตัวเลย
แค่เรา
ค
แคุ่เราหัดเดิน
ณแม่ต้องเอาคุณแม่ต้องเอาเสื้อผ้าใส่สิบวัน เพราะอย่างที่บอกเราเพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่ เพิ่งลงมา คือพอลงรถจอดปั๊บเนี่ย คนมารอรับไปต่อเลย คุณแม่ต้องให้เพื่อนเนี่ยช่วยพาไปส่งว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง แล้วเอาเสื้อผ้ามาให้ตามมาให้ทีหลัง
คุณพ่อคุณแม่ได้ไปดูตอนวันตัดสิน
ไปฮะ พ่อพ่อนี่มีวิดีโอเลยวิดีโอไปถ่าย ไปถ่ายวิดีโอเก็บไว้เลย
อืม ครับผมแล้วพอสุดท้ายเราแบบ ทำเต็มที่จนแบบน่าจะมีสัมมีมีเหมือนมีสัมภาษณ์ด้วยใช่ไหมครับบนเวที
มีฮะมี
เขาถามอะไรคือก่อนไหม
เขาถามว่าผู้หญิงในสเปคคืออะไร คือใคร
เราตอบว่า
พี่ในสเปคเหรอขอเหมือนแม่
โอ้
ขอเหมือนคุณแม่ เพราะคุณแม่เป็นคนที่เก่ง แม่ผู้หญิงเก่ง ขณะเดียวกันสามารถดูแลลูกๆหกคนได้ แล้วก็คุณแม่เนี่ยสามารถที่จะแบบว่า แม่เป็นคนที่จัดการทุกอย่างเก่งมาก นั่นถ้าเกิดมีภรรยาสักคนเนี่ยก็ต้องมีภรรยาที่เก่ง
ครับ
แล้วก็จัดการทุกอย่างได้หมด
นอกจากเราไปแต่ตัวจริงๆแล้วมีชุดเตรียมให้เนี่ย พอพอจำได้ไหมว่าตอนนั้นเขามีชุดอะไรบ้างที่ให้เรา
หนึ่ง มีชุดกีฬาคือมีเกงขาสั้นเสื้อยืดเสื้อยืดเสื้อสีขาวโดมอนเขียนโดมอนแมนเขียนโดมอน
สีขาว
แล้วก็ชุดสูท จบสองชุด
อ๋อไม่มีชุดว่ายน้
ชุดนั้นมันเป็นของ Man of the Year
ำอ๋อเอาซึ่งเขาจะแบบ
อีกอีกอีก อีกวงการหนึ่ง
ซึ่งเขาจะเป็นอีกดีกรีหนึ่งเลย
อีกหนึ่งของผม Man of the Year คือเป็นกวดเป็นนายแบบที่เป็นชุดสูท
อ๋อ ถ้าเกิดว่ามีชุดว่ายน้ำเราก็คงชะงักนิดนึง
ถ้าชุดนั้นชะงักแน่ชะงักแน่
เพราะว่าเรายังใหม่มากแล้วก็ไม่คิด
โอ้
คือไม่มีอะไรในหัวเลยในวงการ
ไม่มี
แฟชั่นอยู่แล้ว
ไม่มีเลย
แล้วก็มาสุดท้ายได้รองอันดับสาม
รองอันดับสาม
ดีใจแน่นอนพบรางวัลเป็นอะไรพี่ตอนนั้นรางวัล
รางวัลเนี่ย รางวัลเป็นเงินสด จำไม่ได้หมื่นหนึ่งหรือเท่าไหร่นะมันมีถ้วยถ้วยใบใหญ่มาก และเงินสดหมื่นหนึ่งแล้วก็มีสัญญากับโดมอนปีหนึ่ง
อืม แต่ทีนี้เลี่ยงไม่ได้ <laughs> เจอชุดว่ายน้ำกับโดมอนด้วยใช่ไหมครับ
คือเคยไปเดินช่วยน้ำกับโดมอนเนี่ยหนหนหรือสองหนไม่เกินเนี่ยแล้วก็เคยถ่ายเพราะฉะนั้นโชว์ช่วยน้ำหนหนึ่ง
เพราะว่าเป็น ไปบังคับ
ไปบังคับต้องถ่าย แต่ก็พยายามยืนหลบๆเนี่ย
แล้วผลงานแรกหลังจากที่ออกมาแล้วนี่คือหมายถึงว่าหลังจากที่ตำแหน่งแล้วนะครับผลงานแรกคือได้ถ่ายแบบอะไรก่อนมา
พอ พอ อย่างที่บอกประกวดที่แปดพฤศจิกายนปีสองห้าสามหนึ่งเสร็จปั๊บเนี่ย
สามหนึ่ง
ธันวาคมถ่ายปกเธอกับฉัน
ห้าคน
ห้าคนที่ได้ปกกับฉัน เสร็จแล้วก็พอมกราคมเนี่ย ไปถ่ายแบบปกแพรวสุดสัปดาห์อันนี้ถ่ายเดี่ยวแล้วเพราะตอนเธอกับฉันได้ถ่ายห้าคนที่ได้ตำแหน่งทั้งหลายใช่ไหมแล้วก็ พอไปตอนเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยคือขึ้นปกถ่ายตอนเดือนกุมภาพันธ์ไอ้มกราคม แต่เป็นฉบับเดือนกุมภาพันธ์ของแพรวสุดสัปดาห์อันนี้ขึ้นคนเดียวแล้ว ก็เป็นนายแบบโดมอนคนแรกที่ขึ้นปกแพรว
ครับภูมิใจเหมือนกัน
โอ้อันนั้นอันภูมิใจนะภูมิใจว่าอ่ะขึ้นปกแพรว
เรียกว่าเวลาเขาติดต่ออย่างตอนนั้นคือที่อยู่ในสัญญาเนี่ยเขาติดต่อผ่านโดมอนไปเลย
ติดต่อผ่านโดมอนเลยติดต่อผ่านโดมอนมา
อ๋อ โดมอน
ก็พี่ตู่เนี่ยเป็นคนคอยดูแลจัดการให้
ทางโดมอนก็คง ดีใจกับเราแล้วเซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าหนุ่มโดมอนที่ผ่านมาไม่เคยมีใครได้ถ่ายแพร
ไม่เคยมีใครได้ถ่ายแพรว
อืม แล้วถ่ายถ่ายกรุงเทพปกติใช่ไหม
ถ่ายที่ม.ศิลปากรท่าพระ
ดูแบบคลาสสิกดีพี่ก็
อ่า
หน้าตาพี่ก็ดูเหมือนเหมือนรุ่นรุ่นเจมส์ดีนอะไรอย่างเงี้ยแล้วดูดูเหมือนฝรั่งยุค ห้าศูนย์หกศูนย์เลย
เออ
ดูคลาสสิก เออก็ถ่ายแบบมาเรื่อยแล้วก็ในปีแรกๆขึ้นน่าจะก็เราเราเป็นนักตอนนี้เรามาเป็นทั้ง เราเป็นทั้งเรื่องนิสิต
อ่าฮะ
สมสวนิสิต แล้วก็เป็นนายแบบด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็ยังเป็นนักกีฬาอยู่
นักกีฬาสามอย่างเลย
ครับตอนนั้นคือจัดตารางเองหรือว่ายังไง
จัดเองหมดครับแต่ตอนนั้นนี่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรา
อืม
ก็เรียกนะ จุดหมายหลักจริงๆคือรักบี้
อืม
ตกเย็นทุกวันซ้อมรักบี้ที่สนามหน้ามหาลัยทุกวัน เรื่องอื่นเป็นเรื่องรองเรียนหนังสือเนี่ยคือเรื่องหลักอยู่แล้วแหละแต่ว่าที่ทุ่มเทต่อคือเรื่องของรักบี้เท่านั้น
ครับผม